วิธีรับรหัสยืนยัน Facebook ที่แอป WhatsApp ยกตัวอย่างเราอาจจะมีการตั้งค่า Facebook บางครั้งระบบจะส่งรหัสไปที่ WhatsApp นะครับ ถ้าเรายังไม่มีแอป แตะที่แอป Play Store แตะที่ช่องค้นหาแอปและเกม แล้วให้เราพิมพ์คำว่า WhatsApp ต่อไปแตะที่ติดตั้งได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้ว แตะที่แอป WhatsApp หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา เลือกภาษาเสร็จแล้ว แตะที่ถัดไป แตะที่ยอมรับและดำเนินการต่อ แตะที่อนุญาตให้แอปแจ้งเตือนนะครับ ใส่เบอร์เสร็จแล้ว แตะที่ถัดไป ถ้าเบอร์ถูกต้องระบบจะเข้าอัตโนมัตินะครับ ใส่รูป ใส่ชื่อให้เรียบร้อย เสร็จแล้วแตะที่ถัดไป ถ้า Facebook ส่งรหัสยืนยันมาที่บัญชี WhatsApp ของเรา ให้เรามาดูรหัสที่ WhatsApp หรือกล่องข้อความมือถือเรานะครับ